วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 บัดนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ 74 ที่ข้าพเจ้านาย Anirut Ruangrung ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tiṭṭhante, ekaṃ vinā taditare samasambhavena โลเก กถาจิ จะ จิเรญจะ ปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยัง อติทุฏฐสัตถัง วิญญูหิ ปัณฑิตชเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิ เกหิจิ กถัญจุปะรัพพนียัง เกสัญจิ สุฏฐุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิ เยวะ ชนะตายะ สุวิสุตตัมปิ สมุปัสสตัง มนสิ สุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถัง สัมมากิเลสะมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะรัตตินทิวัง คณะเนสุนะมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะ สุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมะวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชฌังโต ตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโลบทที่8นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถันจะ วินายะกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทารังอุปัสสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตะธัมมังวิธิตังกโลติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่9บทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธะ ศีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัสสะรัตนัตยะ รัต นัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา